อ่าตอนนี้น้องป๋อมแป๋มได้
ล่าสุดจะหักเงินเดือนแล้วล่าสุดจะหักเงินเดือนครับ
เงินเดือนเลยนะบอกให้
ล่าสุด
ลงครึ่งหนึงเลยนะเงินเดือน
เอาพวก
เออเก้าพันยังไม่จ่ายแม่นะจะบอกให้
ค่ายังบอก
ค่าลอตเตอรี่
ค่าลอตเตอรี่
ผมเป็นยังเดี๋ยวเดี๋ยวทองเนี่ยจะใส่ซื้ออะไรเนาะทอง
บ่เฉียดแม้แต่แต้มเดียว
เศร้าเปล่า
เศร้าเผา
เศร้าเปล่า
โอ้ยอย่ามาถามหลายเด้อต่อไปมันเทื่อมันถือ
เอาไม่ได้ถาม
แม่ขอขอที่คอยคุยกันที่ซื้อลูกเก็บอ้าววันนี้มาแล้วใครจะแต่งหน้าครับ
พอฮอตตี้
แองจี้แต่งเองค่ะ
พอฮอตตี้
ครับผมโอ้นี่แต่เสียงตัวมันใส่แว่นดำเนาะ
เหมือนเนี่ยโอ้ยอย่างอยู่
พอฮอตตี้
เดี๋ยวว่างของก่อนค่ะเดี๋ยวอยู่นี่มันเย็น
คอยคิวสุดท้ายเด้อสี่โมงครึ่ง
ป้าวันหลังพ่อกานต์ชัย
นะ
ป้าวันหลัง
เดี๋ยวหมอนอิงจัดการ
ปะวันปะวันตีกันบ้างให้ปะวันเลย
อย่ามันบังกล้องเพิ่นแม็กมันสิบังกล้องเพิ่น
โอ้เพิ่นละรอแต่งหน้า
นิสัยดี
อืมนิสัยดี ไม่โมเมนต์นิสัยดีเลยสันดานก็ดีพอ
เยี่ยม
สันดานดีตัวอัน เวลาที่กินเขาวนี่ต้องโทรไปหาเมียก่อน ขอเงินเขา
อุ้ยสิบอกแต่ว่าภรรยาภรรยาพอฮอตดีอะหน้าตาคือพอฮอตดีเลย
ผู้งาม เออ แต่ว่าลูกมันคือคนข้างบ้านมันนี่ลูกมันคือพ่อ
ยังก่อน
อุ้งอิงงงลูกพ่อฮอดดี้น่ะ คือคนข้างบ้านมันนี่เพราะเราบ่ได้เมื่อเคือเมียเราท้องมันนี่ก็เลยงงแต่ว่าดีเจ้าของดีใจแหม
บลูทูธเอาตัวเนาะ
เจ้าของดีใจว่าเจ้าของบ่เมื่อบ่ายเคือเมียท้องสี่เดือนแล้วแหม
หาแล้วหาแล้ว
โอ้โหว่าลูกคนข้างบ้าน
ก็หน้าตาคือคนข้างบ้าน
ออกมาแล้วบ่
ออกผู้แรกก็ออกมาแล้ว หน้าตาดีดีบ่คือฮอตดีเลย
เอา
เยี่ยมไหน
แต่ว่าผู้สองเนี่ยผมเมื่อบาดจะเคือเมียทอง
ต่ออีกแล้ว
ทองอีกแล้ว เจ้าของรู้ว่าเจ้าของดีใจว่าเมียทอง
หาเดือนแล้ว
เลยลืมเลยลืมคิด
โอ้ยอีหลีเลยพอฮอตดีภายในเมื่อบาทเลยเดี๋ยวคือ
เลยลืมคืนไปว่า เจ้าของบ่ได้เมื่อหาเมียจักเทือเมียทองดีใจเลยลืม ก็เลยตกกระไดพ่อโจรไป ก็เลยรับซะ
เอา
หาเบิ่ง
เอาพอพอก็ไปหูเรื่องพอฮอตดี
เอาที่พูดจะไหน
เราหูเบิดในเรื่องชาวบ้านนั่น
เอา
ขอบคุณค่ะ
เจ็บเจ็บหลาย
เดี๋ยวเขาใส่ดอกเดียวกูหงายตังค์เลยโอ้ยอมละ
เป็นไรวะ
บอ เปิดซองให้ให้เอาขึ้นแล้ว
เออ
เปิดซองให้เอาขึ้น
พอเราจะข้ามไปฟังคนเลย
ไปบอตัวบอได้มาได้
มันขามบ่ได้แม่ว่าแม่สิขามไปเพิ่นว่ามันมีน้ำอยู่ตรงไหนขามบ่ได้
ลอย
ไม่ได้บ่ใช่บ่
โอ้ยยังไม่ได้แล้วเนาะ
น้ำลึกแต่ว่า
แนมไปก็ยังแนมเห็นอยู่
เห็นผางาม
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้ามองไปเนี่ยมันใกล้เลยแต่ไปไกลๆมันกว้างเป็นครึ่งกิโลเลย
ย่างอยู่หันละสองมือ
แน่
เป็นพระราชหินนะผมยังไปยืนซองมัน
นี่เราก็จะไปทายสิ่งอยู่หันละ
ไม่หน่อยลงไปแล้วเมื่อกี้ขึ้นมาหอบเกือบตาย
ความดันเท่าไหร่
แปดร้อยเลยคันพวกเขาไม่ได้ของแอร์นอกค่ะค่ะ
แน่น
น้ำตาลเท่าไหร่
น้ำตาลพันแปด
น้ำตาล
สุดสุดการใส่ไหม
เรือสุดลานอุ้ยล่ะกางเกงลามันยับปลีดเดี๋ยวไปจ้ะ
นะเขาทายแต่หนาลูกทายแต่หนา
นักร้องนักร้องบ่ต้องแต่งดีก็ได้ดอก เพิ่นบ่อยากเบิ่งดอกนักร้อง
แม่น
ใครอย่าเบิ่ง
เพิ่นมึงนักแสดงพุ่น
บ่เขาอย่าเบิ่งอุ้งอิงผู้เดียว
เออปล่อยมาได้เพลง
เรียกแต่บอลเหรอ
บอกหนึ่งวันเท่าไหร่
หนึ่งล้านวิว
หนึ่งวันสองวิว
หนึ่งวันหนึ่งหมื่นวิวก็ดีใจแล้ว
หนึ่งวันสองวิวบ่
ก็บ่ได้ท่องเหรอเนาะ
ว้ายไม่ได้ว่าหยอก
อุ้งอิงแม่ แม่นีน่าบอกว่าให้อวยพรแม่นีน่าหน่อยแม่นีน่าจะขายที่
โอ้
โทรศัพท์อยู่ในรถเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเสือกเรื่องของชาวบ้าน
แล้วมันเป็นไม่คลิปก็ได้
เปิดตรงนี้คลิปกันเลยเอา
เอาเอาเอา
แม่นีน่า
แม่นี่น่าจะ
ขายทีอะไรที่
เอายูทูบเบอร์ออกแค่จ้ะ
เอา
ได้แล้วเก่งนะตอนนี้เก่งนะเอาไหมเอาเอา
แม่นี่นานี่นาขอให้แม่นี่นาขายบ้านใดด้วยจ้ะขายที่ใดแล้วก็
เร็วๆนี้
ขอให้ขายได้เร็วๆนี้ด้วยจ้า
จ้าเอาขอให้
นี่บ่
สร้างเขาถามที่พอดี
โอ้ยค่ะแต่ฝอยอยู่เนี่ยละพ่อ
คนไม่ได้ถามหรอกแต่แต่อายไปกินเขาคุณ
ก็ถามที่เจ้า
พ่อเอกก็ต้องแต่งหนา
แปลงสิ
ดีค่ะคุณ
อ้าว
โอ้
ไม่เดี๋ยวเอกเอกคือหลาย
เอาเสือคู่เสือคู่ได้บอกนี่มาเสียคู่อีกแล้ว
ยิงไงอลังการที่ไม่ผาชนะในเจดำไหม
เดี๋ยว
บรรยากาศ
เดี๋ยว
ก็จะช่วยจูไง
ครับ
พ่อจะตามมาบ่
เนี่ยบอกยากไรมามาต้องกัน
ครับถามมาหญิงไงกระเป๋าแฝดเสือคู่
เอาเสียผู้ใด
พอนุ่นก็พอที่ตาเขากันเลยนี่ล่ะ
เฝ้าไปนอนลูกแต่พนักก็ไม่ได้นอนอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าเราไปเอียงเลยนะ
เฮ้ยนิสัยดี
เสือคู่แม่อุ้ยหัวซ่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ
พระเอกตีได้จ้ะ
จักเอกบ่เอกครับ
ผมก็บ่รู้ว่าจะบอกมา
หรือว่าเป็นพระเอกคนดี
ใส่ดี
พระเอกดีใจดี
ลามาหอนเงื่อนนี้บ่เลย
อุ้ยเสียงผู้ใด
ลามาหอนเงื่อนพอจะหนีพอที่ตายไปเห็นหอดหาง
แม่ยานบ่ได้นอนรถยานบ่ได้นอน
เชิญครับเชิญครับ
พ่อ
เอาเชิญครับ เอากันเพื่อนเราเนี่ยดูแนวอยากมาตอนมาลูกอืมตัว
ตักหลายเนาะ
เอามาอยู่ใกล้ๆเสียง
ซิบเสียง
ได้นอนยังหลุดได้นอนก็น้อยบ่คือเสียงจ่อยๆแท้
นอนหลับในรถตลอดมา
ที่เราไปร้อนมา
เมื่อกี้กระลับมาตลอด
พี่ตุ้มตามว่าคุณครับ
ปกติถ้าไม่หลับเลยนอนหลับก็หลับไปดิ
แต่งหน้ารับ
เพราะว่าเลยไปหลับเลย
ขึ้นรถแล้วหลับเลยหลับอย่างเดียว
แม่แต่ว่าอีกขับรถนิ่มรับด้วยเลย
โอ้ยนิ่มเลยนะเขามองธนบาทเลยผู้เหยียบเบรก
ไม่ลอยเอง
อุ้ยมาแล้ว
เราสิ
อุ้ยอุ้ย
เราเลี้ยงไปเอกเขาคู่
ว่าอย่าลมอย่าดมอย่าหมอง
เฮ้ยเขาโค้งไม่ไม่หน่อยเป็นคนเหยียบเบรก
แม่แม่
ยาหอม
ต้มปลาทางสันใจเย็น
อ่ะ
แต่งหน้ายังน่ะลูก
อย่าหอมซุกกิน
แค่นี้ก็สวยแล้ว
เออมันคือขาวแท้
กินอะไรมาทำไมถึงขาว
ไม่หน่อยลงไปไหนบางเรื่องน่ะลงไป
ไหน
ได้ขามไปฟังคนน่ะ
ลงไปอ่ะ
ลงไปขามไปฟังคน
ย่างกันดิ
บูพกมาด้วย
หอดฟังเล่า
อ่าตานี้
แม่มึงไป
ขาวอยู่จริง
อ้าวมาเอง
แม่มึงไปที่บกเสือ
เอ้าตันวนมา
ขึ้นมาหอบกับแปดแปด
พ่อพ่อพระเอก
ตันวนมาเลย
พ่อจะเล่นไปอีก
เรียนมาแล้วถามมันรู้
พระเอก
ฮะ
พ่อเล่นไปอีกยังมันเขาพกมา
ก้อนหินแห่งขาเสียบเหรอ
เดี๋ยวจะระบาด
ไม่หน่อยกินกาแฟเลยทีเดียว
เพราะเพิ่นมีต้องไปเรียนบทแบบนั้นนะ
บดยัง
บทบทดีๆบ่ค่อยอันนี้หรอก
วิ่งวิ่งยังบอกวิ่งเล่า
เป็นแบบตรงๆตรงนี้นะ
สวัสดีค่ะแหน่เสือก็ว่าเที่ยวชาติทะเลไปสามโมเมนต์ได้ของ
ไม่เล่นไม่เล่นน้ำทะเลกันมา.